สวัสดีค่ะ ช่องอาจารย์ไหน Nitcha Horo Channel นะคะ ช่องแม่หมอสายดาร์คยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะคะ เนื่องจากงานประจำแน่นจริงๆเลย ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพักผ่อนนะคะ ก็เลยลงคลิปให้ทุกคนสักหน่อยหนึ่ง วันนี้อยากจะมาดูพลังงานของพวกคุณค่ะว่าไพ่พี่ไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ อยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้างค่ะการดูดวงนะคะเป็นพลังงานรวมไม่สามารถที่ตรงได้กับทุกคนนะคะ ก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเป็นข้อคิดดูเป็นเอ่อ เรื่องราวเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักไลน์อาจารย์หน่อยมานะคะ ก็อยู่ในส่วนของหน้าโปรไฟล์หน้าแรกนะคะ มีทั้งเป็น คิว อาร์ แล้วก็มีเป็นทั้ง ไอ ดี ด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะช่วยส่งกระแสจิตนะคะ ความคิดของคุณค่ะ นึกถึงตัวเองนะคะ ว่าไพ่พี่ไพ่ของอาจารย์หน่อยเนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าอะไรบ้าง เรามาเช็คกันก่อนนะคะ ว่าตัวตนของคุณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ขอให้ไพ่บอกพลังงานของทุกคนในวันนี้ค่ะ ขอตัดไพ่นิดนึงค่ะ โอ้พลังงานไพ่นะคะ แน่นอนค่ะ ก็จะเป็น คนที่หลุดพ้นจากเรื่องความรักที่ไม่สมหวังนั่นเองนะคะ แล้วก็เบื่อหน่ายเริ่มกลับที่จะมารักตัวเองแล้วนะคะเป็นพลังงานแบบนั้นนี่ค่ะ หยิบไพ่ห้าใบมาก่อนนะคะ เพื่อจะเช็คดูตัวพวกคุณก่อนเลย นะคะ โอ้ นะคะไพ่เปิดกันสดๆนะ ไม่มีการเปิดไว้ก่อนนะคะ โอเค มีความรู้สึกของคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมีความคิดความอ่านว่าเออเขาจะกลับมาง้อบ้างไหมมีแอบรอนะคะ แอบรอคอยยังมีให้โอกาสอยู่บ้างนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเอ่อ คุณใจหนึ่งก็อยากจะไปให้พ้นๆเหมือนกันนะคะ บางเรื่องเนี่ยที่ผ่านมาพลังงานที่เกิดขึ้นของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของเอ่อการ อยากได้ความชัดเจนนะคะ การที่อยากจะได้อะไรดั่งใจของตัวเองเป็นหลักต่างฝ่ายต่างอยากเป็นตัวของตัวเอง อยากจะให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ทำให้กับตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ถามว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ ตัวเขาเองนะคะ ก็คือรู้สึกผิดนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้แหละนะคะ แล้วก็ คุณเองรู้สึกเหมือนกับเออ เขาเนี่ยมองเห็นว่าคุณเนี่ยไม่คุยหรืออาจจะ move on หรืออาจจะ เขาเรียกว่าอะไรคะ no contact กับเขาอยู่นะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกผิดนะคะ รวมทั้งตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อย ปวดหลังปวดสะบักนะคะ ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคนใดคนไหนนะคะ มีการได้มีไปไหว้ เทพที่เป็นพญานาคพ่อพ่อปู่ต่างๆแม่ย่าทั้งหลายนะคะก็อย่าลืมกลับไปแก้บนด้วยนะคะถ้าคนไหนได้ไปไหว้ขอพรท่านไว้นะคะเราก็ได้ดังใจแล้วเนี่ย ก็ไปแก้บนแล้วก็อย่าลืมคนไหนที่ยังไม่ได้เคยกราบไหว้นะคะก็ไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะอยากแนะนำให้คุณไปกราบไหว้ขอขอพรจากพ่อปู่แม่ย่าทั้งหลายพญานาคนะคะเผื่อจะได้ในสิ่งที่ดีขึ้นนั่นเอง พลังงานของพวกคุณตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะปิดล็อกบล็อกทุกสิ่งอย่างนะคะคือถึงไม่บล็อกทางเรื่องของเฟซไม่บล็อกทางเรื่องของ ไอ จี หรือโซเชียลนะคะคุณก็บล็อกทางความรู้สึกค่ะคุณไม่ให้โอกาสแต่แอบรอนะ จะให้คุณกลับไปเนี่ยมันคงยากแล้วล่ะนะคะเพราะว่าอะไรคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณให้อะไรมาเยอะแล้วแล้วตอนนี้คุณตั้งใจมุ่งมั่นมากเลยนะคะที่จะเดินหน้ามุ่งมั่นที่จะทำตัวเองชีวิตตัวเองให้ดี นั่นเองนะคะแล้วก็นี่คือพลังงานความรู้สึกของพวกคุณในวันนี้ไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่านะคะถ้าตรงก็มาดูกันต่อเลยค่ะ เรามาดูกันสักหน่อยนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะกับสิ่งที่คุณเป็นพี่ไพ่อยากจะบอกอะไร กับสิ่งที่คุณเป็นบ้างนะคะอาจารย์ขอเปิดห้าใบค่ะ ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็ได้มี เอ่อออกมาเตือนคุณค่ะนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้คุณใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะบางเรื่องตึงตึงเกินไป หรือหย่อนเกินไปมันก็ไม่ดีนักนะคะรวมทั้งบางเรื่องเนี่ยคุณเองก็ไม่ควรเข้าข้างตัวเองหรือว่ามองเขาเป็นสิ่งที่ไม่ดีเกินไปนักนะคะถ้าคุณเข้าใจโลกมีความคิดที่เป็นบวกนะคะคุณจะมีความสุขสบายใจด้วยตัวคุณเองโดยที่ไม่ทุกข์แล้วก็คือไม่โกรธเขานั่นเองนะคะคือนี่คือสิ่งที่ พี่ไพ่บอกนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยคุณกับเขาเนี่ยก็อาจจะมีความผูกพันกันในเรื่องของวัยนะคะคือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายชายเนี่ย คนที่คุณคุยอยู่เขาน่าจะมีอายุที่มากกว่าคุณมันมีความเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอยู่บ้างนะคะคือบางเรื่องเนี่ยอยากให้เข้าใจนะคะคือพี่ไพ่เนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยอยากจะให้คุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นเพื่อที่ว่าคุณเนี่ยจะได้ไม่โกรธแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ยึดติดกับความทุกข์มากนักนะคะจะได้มีความสุขกันนั่นเองนะคะเนี่ยเห็นไหมคะคุณเองเนี่ยยังมีความรู้สึกไม่พอใจยังมีความโกรธนะคะบางเรื่องเนี่ยไพ่บอกว่าอยากให้คุณเนี่ยปลดปล่อยปล่อยวางนะคะแล้วเป็นอิสระนะคะก็ไพ่บอกว่าคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะรวมทั้งจะได้พบปะคนใหม่ๆที่เป็นคนที่อยู่ต่างพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่คือต่างไกลบ้านต่างจังหวัดหรือว่าจะเป็นคนที่ต่างชาติก็เป็นได้นะคะที่จะทำให้คุณได้มาพบเจอคุณจะได้ไปพบเจอสิ่งใหม่ คนใหม่ๆนะคะในพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่สิ่งเดิมๆที่คุณเคยเจอนะคะและสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จก็คือนี่ค่ะในเรื่องของการงานของคุณจะดีขึ้นมากนะคะในช่วง หลังจากนี้นะคะแล้วก็คุณจะชัยชนะทุกอย่างรวมทั้งชนะความรู้สึก คือคำว่าชนะเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาชนะเขาด้วยการคุณไปมีคนใหม่นะคะแต่การชนะที่เกิดขึ้นก็คือคุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างสำเร็จแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นที่ยอมรับของครอบครัวแล้วก็คนที่เขารักคุณค่ะ หลังจากนี้มาดูนะคะว่าไพ่แนะนำมาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเป็นต่อไป คืออะไรบ้างนะคะอยากมาดูดวง ในช่วง สามเดือนข้างหน้าของคุณ สิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่านะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีชีวิตที่ปกติสุขในเรื่องของการงานความสำเร็จอะไรต่างๆนะคะคุณเชื่อไหมคะคุณก็ยังมีความเครียดอยู่บ้างนะคะความเครียดที่เกิดขึ้นก็คือความเครียดจากตัวคุณเองยังยึดติดกับเรื่องเดิมๆนะคะยังผูกพันกับเขาอยู่แน่นอนค่ะความรักความผูกพันของใครที่เราสร้างกันมาเนี่ยมันไม่ใช่ลืมกันง่ายๆนะคะก็ไม่เข้าไม่เป็นไรนะคะยอมรับแล้วก็เข้าใจมันนะคะอยู่กับมันให้ได้อาจารย์หน่อยคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะรวมทั้งนี่ค่ะ ใน สองสาม เดือนข้างหน้านะคะคุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาสำหรับคนที่กำลังรอคอยเงินก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากการงานนะคะหรือโชคลาภโอกาสของคุณกำลังจะเข้ามาถึงนะคะโอกาสที่ทำให้คุณได้เป็นเจ้าของเงินทำให้คุณเนี่ย มีความทุกข์ในเรื่องนี้น้อยลงนะคะคุณจะมีอิสระในชีวิตในการที่ตัดสินใจทางเดินของตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลายๆสิ่งนะคะคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณจะมีพลังงานของคนที่จะเข้ามาใกล้ชิดกันนะคะอาจจะเป็นคนใหม่ที่เข้ามาในเรื่องของการงานก็เป็นได้นะคะเพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปซึ่งจะเป็นในช่วงระยะเวลาของการดูใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันเติบโตกันไปเรื่อยๆคุณจะมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมพัฒนากันไปก็อย่าลืมนะคะจุดยืนของเรานะคะถ้าเป็นเรื่องของรักสามเศร้าหรือรักซ้อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจารย์หน่อยอยากจะให้คุณเนี่ย แก้ไขปรับปรุงนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ระวังเรื่องรถด้วยนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมรถหรือว่ายานพาหนะที่คุณเป็นเจ้าของอาจจะมีเกณฑ์จะต้องนำไป maintenance หรือว่าบำรุงรักษาตามระยะในช่วงเร็วๆนี้ค่ะแล้วนี่ก็คือสิ่งและพลังงานที่ไพ่นะคะในวันนี้อยากจะบอกพวกคุณ สำหรับคนที่ดูไพ่กับอาจารย์หน่อยใน Random ในวันนี้ค่ะ นะคะก็ให้คุณน้อมรับสิ่งดีพลังงานที่ดีๆไว้นะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะคะแล้วก็ไลค์เป็นกำลังใจจะให้อาจารย์หน่อยด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์หน่อยจะมาลงคลิปถัดไปให้กับคุณแน่นอนนะคะขอบคุณมากและวันนี้ หมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ บาย